สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับน้องพิงค์นะคะ เดี๋ยววันนี้น้องพิงค์จะไปถือศีลนะคะ ที่จังหวัดนครนายกนะคะ อันนี้ทางผ่านน้องพิงค์ก็เลยแวะมาทานข้าว ยังไม่ได้ทานข้าวเลยนะ ออกมาตั้งแต่ประมาณแปดโมงนิดๆนะคะ เนี่ยเพิ่งถึง นี่จะเข้านครนายกแหละ แต่ว่าแวะมาทานข้าวนี้เป็นร้านอาหารข้างๆทางนะคะ ก็จะมี ข้าวมันไก่ข้าวขาหมู ข้าวหมูแดงหมูกรอบวันนี้สั่งหมูกรอบมาเดี๋ยวมาดูกันอร่อยหรือเปล่า บานๆบรรยากาศดีมากข้างนอกนะคะ ทุกคนดู นี่ ก็ได้ยินเสียงได้ยินเสียงนกด้วย <laughs> อ่ะรออาหารยังไม่มาเลยคนเยอะ เดี๋ยวถ้าเราไปนะคะ ถือศีลนะเราจะไม่ได้กินข้าวเย็นแล้วนะคะ เพราะว่าน้องพิงค์ถือศีลแปดนะ ก็ต้องซอยตรงนี้ไปก่อนเลย <laughs> เดี๋ยวไม่ได้กินข้าว นี่ทุกคนข้าวมาแล้วข้าวหมูกรอบพิเศษนะคะ เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวน้องพิงค์ไปถือศีลแปดนะจะไม่ได้ทานข้าวหลังเที่ยงแล้วนะคะ เพราะว่าเขาไม่ทานนะเราจะงดทานกัน นี่หูน่ากินมากเลย อ้าว อ้าว อืม อร่อยอร่อย อร่อยน้ำซุปหน่อย อืมใช้ได้ทุกคน ขออีกสักคำคำโตๆ อืมอืม อืมอร่อย อืม เคยไปมาบ้าง อืม นายกตรงนี้ขายราคาถูกห้าสิบบาทเองพิเศษหกสิบ ว่าคุ้มค่าไปเดี๋ยวเราไปนครนายก
ตัวที่มีค่อนข้างเยอะเลยก็คือชื่อมันเนี่ยครับก็คือเหล็ก
ไป มีข้าวหลามข้างทาง
คือมีธาตุเหล็กนะฮะ แล้วก็มีแคลเซียม
เอาละค่ะทุกคนก่อนเข้า โอ้ ซื้อมาซื้อทุเรียนโอ้โห ทุเรียนกินก่อนจะได้ยิ้มอิ่มนะคะ ไม่ได้กินข้าวเย็นแล้วโอ้โหน่ากินว่ะ แต่ว่าโดนไป หกร้อยกว่าบาท นะโอ้ย ลองลองเอาเอามาชิมหน่อย เลยละกันโอ้โห เดี๋ยวทุกคนน่ากินวะ อืม อร่อยมาก หวานมากเลยอะหวาน อืมเป็นร้อนในอยู่เลยหนักเลยของร้อน